ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ทางช่องล็อกกิ๊กอยู่ขณะนี้เนาะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารตรงกับวันที่ 8 ตุลาคม 2567 เนาะ มื้อนี้ล็อกกิ๊กมาทำบุญค่ะ วันหยุด หยุดหนึ่งวัน ขอหยุดหนึ่งวันเนาะ ก็เลยมาทำบุญที่วัดในหมู่บ้านที่ล็อกกิ๊กอยู่เนาะค่ะ ก็จะมาขอพรแหน่ โดนๆ ได้มาวัดเนาะค่ะ บ่ค่อยได้มาโอกาสมาไหว้ปู่เนาะ ส่วนมากก็สิใส่บาตร ลัดใส่บาตรตอนเช้าเนาะค่ะ วันหยุดมีโอกาสก็เลยพาลูกสาวมาทำบุญที่วัดกันค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ในวัด ศาลาวัดของหลวงปู่ใหญ่เนาะ ค่ะ มื้อนี้ล็อกกิ๊กก็จะมีแนวทางลาวพัฒนาของมาดามคำนวณเนาะค่ะ มาวางต่องวด ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของมาดามคำนวณเนาะ ก่อนอื่นล็อกกิ๊กก็กราบขอบพระคุณ FC ทั้งใหม่และเก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ล็อกกิ๊กเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณแนวทางของมาดามคำนวณเนาะค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็เอ็นดูล็อกกิ๊กเนาะ ทั้ง FC แฟนคลับ แล้วก็ทางของมาดามคำนวณเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะค่ะ นอกจากคำกราบขอบพระคุณก็บ่มีอิหยังสิตอบแทนได้ นอกจากคำว่ากราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ที่ให้การสนับสนุนโดยการเข้ามาคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เบิ่งคลิปของล็อกกิ๊กเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ตัวเลขทุกตัวนะคะ เอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเนาะ เลขมีเข้ามีหลุด เฮาบ่รู้ว่ามันสิเข้าสิหลุดเนาะ ล็อกกิ๊กก็ขอกราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนเนาะ ถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังบ่หมานเนาะ ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ล็อกกิ๊กก็บ่รู้สิเอ่ยว่าจั่งใดเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของมาดามคำนวณเนาะค่ะ ของเมื่อคืนที่ผ่านมา วันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะ เลขเพิ่นกะหลุดไปเนาะค่ะ ของมาดามคำนวณ เลขบ่เข้า เลขหลุดไป เลขออก 00 พุ้นนะ 00 040 ก็ยังมา 00 ล่างอีกอยู่เนาะค่ะ เลขสามตัว เพิ่นจับให้บ่ถูกเนาะค่ะ มีแต่เกือบถืก 50 มันออก 40 เนาะค่ะ 50 30 ก็จับให้ 30 ก็จับ 50 ก็จับเนาะ มันเลขวิ่งมันบ่เข้าเนาะค่ะ ข้ามไป 40 เนาะ ของมาดามคำนวณสำหรับเลขลาวพัฒนาค่ะ บ่เป็นหยังเนาะ เอาใหม่ งวดนี้ผ่านไป งวดหน้าก็มาใหม่เนาะค่ะ ไม่รอช้า มื้อนี้วันหยุด ล็อกกี้ก็สิจัดลาวพัฒนาให้เต็มหมดทุกคน <laughs> รัฐบาลไทยล็อกกี้ยังบ่ได้ลงจากเซียนอยู่ค่ะ รัฐบาลไทยเจ็บหนักหลาย ก็เลยยังบ่มีโอกาส ยังบ่มีเวลาได้ลงอยู่เนาะ สำหรับรัฐบาลไทย ช่วงนี้เอาลาวพัฒนาไปก่อนเนาะ แล้วค่อยมาติดตามรัฐบาลไทยกัน นี่จะเป็นงวดเก่าเนาะ ของมาดามคำนวณลาวพัฒนา งวดใหม่เพิ่นก็ให้มาแล้ว กราบขอบพระคุณหลายๆ เนาะค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ สำหรับมาดามคำนวณ สำหรับแนวทางของมาดามเนาะ ลาวพัฒนาวิ่งรูด 6 กับ 8 สองตัวสี่หาง เอ้ย หกหาง 62 82 63 83 64 แล้วก็ 84 เนาะค่ะ ตัวนี้ตัวเจาะเพิ่นมีอยู่สี่หางเนาะ มี 62 82 64 แล้วก็ 84 ตัวเบิ้ลก็จะมี 66 กับ 88 สามตัวสี่หางเนาะค่ะ มี 682 683 684 แล้วก็ 668 แคปหน้าจอเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับ FC แฟนคลับของมาดามคำนวณ บ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เขาเพิ่งเข้ามา หรืออยากติดตามเซียนใดก็เข้าไปเบิ่ง เบิ่งทุกคลิปนั่นล่ะค่ะ จะได้มักว่ามักเลขเซียนใดเนาะ นี่ มื้อนี้ก็จะเป็นของลาวพัฒนาของมาดามคำนวณเนาะค่ะ สำหรับพรุ่งนี้เนาะ วันพุธ 2 ทุ่มครึ่ง เอาแนวทางไปเบิ่งไปแยงกันเนาะค่ะ เพื่อสิได้โชคได้หมานได้เฮงได้ปังกัน ขอให้ปังต่องวดงวด ใช้คำว่างวดงวด <laughs> ขอให้ปังต่องวดเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาของมาดามคำนวณ เอาตัวเลขไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเด้อค่ะ เลขมีเข้ามีหลุด ล็อกกี้ก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ ถ้าเลขไม่เข้าไม่ปัง กราบขอโทษขออภัยหลายๆ แทนมาดามคำนวณ แล้วก็สำหรับช่องล็อกกิ๊กเนาะ ที่สำคัญขาดบ่ได้เลยค่ะ ตั้งแต่ต้นคลิปจนท้ายคลิปก็ต้องกราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมเด้อค่ะ เบิ่งล็อกกิ๊ก เบิ่งช่องล็อกกิ๊กไปโดนๆ สนับสนุนล็อกกิ๊กโดยการเบิ่งคลิปก็ดีใจแล้วเนาะค่ะเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณแนวทางเนาะค่ะ ของมาดามคำนวณสำหรับทุกเซียนนั่นแหละค่ะ กราบขอบพระคุณมาดามคำนวณที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ล็อกกี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีมีชัยสำหรับวันพุธที่จะถึงนี้เนาะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังเด้อ มื้อนี้ล็อกกี้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่